ช่วงนี้เห็นข่าวใน YouTube นะครับ บอกว่ามะม่วงขาดตลาด เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ ที่เขาเอาไปใช้ ในโรงงาน ทำเนี่ยมะม่วงอบแห้งตากแห้งเนี่ยครับ ที่ขาดตลาดนะตอนนี้นะ เพราะว่าประเทศกัมพูชา ส่งมาขายบ้านเราไม่ได้นะครับ ก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นผม ปัด นี่ ปัดคลิป TikTok YouTube อะไรเนี่ยผมเห็นนะตอนนี้นะ อ่าผมก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องมะม่วงกันหน่อย อืม ก็ เท่าที่ผมเห็นนะ มะม่วงนะครับ ถ้าว่ามีเยอะเกินไปราคามันก็จะตกใช่ไหมครับ อ่า แต่เวลามันไม่มีราคามันจะพุ่งเนาะ เกษตรกรของเราจะทำยังไงได้ก็ เราอย่างนี้ครับ เราดูว่าประโยชน์ของมะม่วงพันธุ์ไหน มีไว้สำหรับทำอะไรนะครับ เราก็ควรกระจายการปลูกนะครับ ปลูกชนิด พันธุ์ของมันให้หลากหลายเข้าไว้ครับ แล้วก็ อันดับแรกเราต้องมีหลากหลายสายพันธุ์ในมือก่อน ดูอย่างนี่ของผมครับ เป็น มะม่วงพันธุ์อันนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวชื่ออะไรนะ เดี๋ยวผมนึกก่อน เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า ลืม อ๋อมันขุนศรีครับ ตัวนี้มันขุนศรีนะ มันขุนศรีนี่ จะเป็นชนิดที่แบบว่าอร่อยตอน สุกปากตะกร้อนะครับ แล้วก็กินดิบก็อร่อยครับ สุกปากตะกร้ออร่อยที่สุด สุกก็อร่อยครับ ตัวนี้นะ อ่ะ เราไปดูอีกต้น ตัวนี้เป็นแขกขายตึกนะครับ นี่ มะม่วงแขกขายตึก ตัวนี้นี่ออกดอกแล้วนะครับ แต่มันร่วงไปครับ ปีต่อไป รอปีต่อไป หน้าร้อนปีต่อไป อีกไม่กี่เดือนนี่แหละครับ มันเนี่ยจะได้กินละ มันก็สูงระดับหนึ่งแล้วนะครับ ผมว่ามันก็พอจะเลี้ยงลูกได้สักสิบ สิบลูกแล้วมั้ง ตัวนี้นะ อ่ะ อีกพันหนึ่ง อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวขอพูดก่อน ไอ้ตัวนี้นี่มันอร่อยสามระยะนะครับ เป็น อร่อยตอนดิบ ตอนห่าม แล้วก็ ตอนนี่ที่มันสุกเลยครับ มันจะเป็น ถ้าเราห่อไว้นะ มันจะเป็นลูกสีเหลืองครับ ตัวนี้เนี่ย แค่คล้ายตึก พันนี้อร่อยครับ เขาการันตีมาแล้ว แต่ผมยังไม่ได้ชิมนะ แต่ผมเห็นลักษณะตอน ที่มันออกลูกครั้งแรก แล้วมันร่วงไปอ่ะ ผมว่าเออลักษณะมันถ้าจะอร่อยอ่ะ มันขนาดเท่ากับคล้ายๆหัวใจอ่ะ มันกลมมันมนอย่างนั้น อ่ะ อีกตัวหนึ่ง เป็นอันนี้นะครับ อันนี้เป็นมหาชนกนะครับ ตัวนี้เป็นมหาชนก ทั้งสองต้นนี่ที่ที่ผมให้ดูนะครับ ต้นนี้แล้วก็ต้นนี้นะครับ ผ่านการแต่งกิ่งมาแล้วนะครับ ฟันยอดของมันให้มันออกข้างๆหมดละ รอแค่เวลามันใหญ่มันโตครับ ตอนนี้ก็ปีที่สองแล้วนะ กำลังจะเข้าปีที่สามนี่ครับ หน้าร้อน อ่ะ ถ้าปีที่สามแล้วมันก็จะเริ่ม ให้ผลผลิตมากขึ้นนะครับ มันจะให้สูงสุดนี่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด ปีครับ เนาะ อ่ะ ผมยังมีอย่างอื่นด้วย ผมยังมีแก้วขมิ้นอยู่อีกสวนหนึ่งนะครับ พูดถึงมะม่วงนะครับ เราอันดับแรกเรา ถ้าอยากจะขายดีในตลาดนะครับ ขออยู่ในร่มก่อน ถ้าอยากจะขายดีในตลาด อันดับแรกเราต้องมีหลากหลายสายพันธุ์ก่อนครับ เนี่ยอย่างที่ผมมีเนี่ย ผม นี่ มีประมาณเก้าสายพันธุ์นะครับ เก้าถึงสิบสายพันธุ์อันนี้ก็ อาร์ ทู อี ทู ครับ มีสายพันธุ์ให้หลากหลายก่อน หลังจากนั้นนะครับ เราก็ขยายต้นแต่ละต้นแต่ละสายพันธุ์นะครับ ให้ปริมาณเหมาะสมกับตลาดที่เรามีอยู่ครับ ตอนนี้ตลาดบ้านผมนี่เท่าที่ดูนะครับ ผมว่ามีสักประมาณ แต่ละพันธุ์นะครับ มีประมาณสิบต้นครับ ขายที่ตลาดนี่แหละ โอเค มันจะนี่ครับได้เรื่อยๆ ขายได้เรื่อยๆ ถ้ามีปริมาณเยอะเกินไปราคาจะตกครับ มีประมาณสิบต้นต่อพันนะ ก็รวมๆแล้วถ้าผมมีเก้าสายพันธุ์ผมก็ต้องมีประมาณเก้าสิบต้น ไม่เกินนั้นครับ กระจายอยู่ตรงนั้นตรงนี้เนาะ กำลังเหมาะ ถ้าเวลาส่งขายก็ส่งขายทางไปรษณีย์ได้ทาง Shopee อะไรนี้ได้ครับ ขายที่ตลาดบ้านผมเลยก็ได้ อย่างนั้นนะ แต่ละพันธุ์ก็มีสิบต้นนะ กำลังเหมาะครับ ถ้าเราปลูกเยอะเกินไปราคามันจะตกครับผม มันเป็นกลไกของตลาดมันเป็นอย่างเงี้ย ถ้ามันมีเยอะเกินไปมันก็จะตกเนาะ แล้วก็นี่ต่อมา เราเรามีเนี่ยนะครับ มีหลากหลาย สองมีปริมาณ สามนี่ต้องพูดถึงคุณภาพครับ มะม่วงแต่ละชนิดนะ เราจะทำคุณภาพนี่ เราต้องใส่ใจคนละอย่างนะครับ บางอันก็ห่อได้ ตั้งแต่นี่ ตั้งแต่ลูกเล็กๆ บางอันก็ห่อตอนเป็นอันนี้นะครับ ต่อมาผลปานกลางเนาะ อืมถ้าไม่ห่อเลยมันก็ไม่สวยครับ ไปขายก็จะเนี่ยได้ราคาไม่ดีเนาะ เดี๋ยวตรงตรงนี้นี่ น้ำดอกไม้นะครับ เนี่ยกี่กี่สายพันธุ์ไปแล้วเนี่ยที่ผมบอกให้ฟัง หลายเลยนะครับ ก็อันที่สามนี่เราต้องทำมะม่วงคุณภาพนะครับถึงจะนี่ได้ราคาดี ตามที่ท้องตลาด นี่นะครับต้องการนะครับ อันดับที่สี่เนี่ย เราต้องแปรรูปเป็นครับ ก็อันนี้นะอย่างที่เมื่อกี้ตอนแรกพูดไปเกี่ยวกับมะม่วงอบแห้งเนาะ มะม่วงถ้ามันมีเยอะๆนะครับทำแยมได้นะครับ ทำแยมได้ ตากแห้งได้อบแห้ง เนี่ยพวกเนี้ย ตากแห้งกับอบแห้งมันต่างกันนะครับตากแห้งก็คือโดนแค่แดดนะครับมันจะ สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่อบแห้งนี่คือด้วยความร้อน สูงกว่านะครับ ไม่ใช่แสงอาทิตย์นะครับมันจะสีสวยหน่อย แล้วก็ทำมะม่วงกวน มะม่วงแผ่นเนี่ย หลายรูปแบบครับแต่ละพันธุ์นี่มันก็ เอาไปใช้ประโยชน์ในการแปรรูปไม่เหมือนกันนะครับ ก็อย่างตัวนี้เนาะที่ออกข่าวนะแก้วขมิ้นก็คือมะม่วงอบแห้งครับดีที่สุดเขาบอกนะ อ่ะ ส่วน ของผมเนี่ยเป็น มะม่วงมหาชนกที่ตรงโน้นที่พาไปดูนะครับ มหาชนกนี่ มันก็ อบแล้วก็ตากแห้งอะไรเนี่ยดีเหมือนกันนะครับ เขาบอกว่าดีกว่าอันเนี้ย ที่มะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ ก็สีสวยเหมือนกัน ส่วน มะม่วงชนิดอื่นนะครับไว้กินสุก กินสุกแล้วก็กินห่าม แล้วก็กินดิบ เขียวเสวยนี่กินดิบเลยครับส่งขายตอนกินดิบๆอร่อยมาก แต่มันที่กินดิบนี่อร่อยกว่านี่ก็ เนี่ยครับ แขกขายตึกที่ผมหามาให้ดูเนี่ยครับ เนี่ยเดี๋ยวขอไปถ่ายให้ดูอีกรอบนะครับ แขกขายตึกครับกินดิบครับ นี่ นี่นะครับแขกขายตึก ไม่ค่อยมีคนปลูกครับ ที่นี่ภาคเหนือนะครับ พันธุ์นี้มาจากนี่ครับฉะเชิงเทราครับเป็นมะเขาเรียกมะม่วงแปดริ้วเนาะ อ่า มันอยู่ที่แถวภาคกลางครับ ภาคกลางค่อนไปทางทะเลเนาะ ผมก็เห็นแล้วว่า เออมันมีคุณสมบัติที่น่าสนใจก็เลยหามาปลูกซะ แล้วก็วันหน้านี่คือ เตรียมแปรรูปอะไรได้ก็จะเริ่มทำครับผม เนาะ แดดร้อนอีกแล้วขอเข้าร่มหน่อย ครับ ก็วิธีการปลูกแล้วก็บริหารนี่นะครับอันดับแรกก็ปลูกให้หลากหลายชนิดนะครับ สอง ปลูกให้ปริมาณมันเพิ่มขึ้นนะครับแต่อย่าเกินที่ตลาดรับได้นะครับ สามทำคุณภาพนะครับ ให้มะม่วง มันมีคุณภาพดีนะครับใส่ใจอยู่ตลอดเวลานะครับถ้ายิ่งเป็นอินทรีย์ยิ่งเหมาะเลยครับ มันจะได้ราคาแพงขึ้นแล้วก็สี่ต้องแปรรูปครับ ต้องแปรรูปเป็นเนาะ มะม่วงมันมีวิธีการแปรรูปหลายอย่างครับเราต้องทำด้วยตัวเองนะอย่าไปหวังพึ่งตลาดนะครับ คือถ้าหวังพึ่งตลาดนี่ตลาดชอบกดเรานะครับ กดเราจนราคาไม่เหลือครับ เหลือกิโลละบาทสองบาทไม่คุ้มนะครับกับที่ลงทุนไป ก็ถ้าเราลงทุน ไปนี่นะครับ เป็นค่าปุ๋ยค่ายานี่เรียบร้อยนะครับ มันขาดทุนเลยครับอย่างนั้นนะแต่ของผมนี่ผมเป็นเกษตรอินทรีย์ครับ ผมใช้ปุ๋ยขี้วัวขี้ไก่อะไรพวกนี้เนาะ ลดปัญหานี่ราคา ต้นทุนเนี่ยของมะม่วงไปได้เยอะละ ยาก็ไม่ได้ใช้ครับเพราะว่า ใช้สภาพแวดล้อมเนาะระบบนิเวศมันดูแลกันเองครับ มันมีแมลงตัวห้ามตัวเบียน ช่วยจัดการกันเองครับผึ้งก็มี แมลงเต่าทองอะไรต่างๆมันมีอยู่ในสวนผมเนี่ยครับ มีมดแดงมีมดอะไรเนี่ยต่างๆช่วยดูแลมะม่วงอะไรนี่เนาะ อ่าก็ทำให้ต้นทุนผมต่ำ มันจะมีที่ผม เป็นต้นทุนผมเยอะก็คือผมต้องดูแลแทบทุกวันครับแค่นั้นนะ แต่การดูแลนี่ไม่ ไม่เป็นไรนะผมอยู่บ้านอยู่แล้วผมตกงานมาเนาะ ตกงานมาห้าปี ผมก็ใช้เวลาตรงนี้เป็นการใช้ชีวิตไปด้วยครับ ก็ผมก็เฝ้าดูมะม่วงของผมเติบใหญ่นะครับ ผมก็เพาะกล้าอะไรของผมไปเรื่อยแล้วผมก็วันหน้าผมก็ ขยายพันธุ์แต่ละอย่าง ไปครับ นี่ต้นนี้ก็ เห็นตั้งแต่ต้นเท่านี้ครับ จนตอนนี้ขึ้นไปข้างโน้นแล้ว ถึงแม้มันจะอยู่ใต้ต้น มะขามนะครับ แต่มันโตได้นะครับแปลกไหม ใบมะขามเวลามันถึงหน้าร้อนมันจะร่วงไปมันจะมีแสงแดดอยู่ครับ มันไม่มีอะไรเป็นกฎเป็นเกณฑ์ นี่เป๊ะๆครับเกษตรนี่นะเราต้องปรับตัวเอา เนาะ ก็ ก็โอเคนะครับผมเล่าเรื่อง การนี่เนาะ ปลูก มะม่วง ทำยังไงกับการทำ นี่เนาะการทำมะม่วงเนาะให้ให้ได้ คุณภาพแล้วก็ค้าขาย อันยังไงกับมะม่วงอะเนาะ อ่า ก็เพื่อนๆก็ สะสมมะม่วงไว้นะครับ อย่าปลูกปริมาณเยอะเกินไปนะครับ ให้ดูตลาดก่อน ปลูกให้หลากหลาย แล้วค่อยมาขยายพันธุ์อีกทีครับ เนาะ โอเคครับ สำหรับคนชอบมะม่วงนะครับ สวนผมยังมีอีกยี่สิบชนิดนะครับ เยอะแยะมากครับ ความหลากหลายทางชีวภาพของผมสูงครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมก็ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ